สวัสดีครับ มาครับมาครับ มาชมเหรียญกันอีกครับ มาชมเหรียญกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกท่านที่ชมเหรียญแล้วก็ชอบชมเหรียญแล้วก็นักสะสมเหรียญนะครับ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ มาชมเหรียญกันครับ มาชมเหรียญกันอีกต่อนะต่อกันอีกนะครับ ว่าเหรียญนี้ก็เป็นปีพศอะไร แล้วก็จำนวนการผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ราคาข้างต้นเขาตั้งราคาไว้ยังไงเท่าไหร่ก็มาชมกันนะครับ ส่วนตัวแล้วยังไม่ได้ประกาศรับซื้อหรือรับขายประการใดนะครับ ส่วนจะรับซื้อรับขายก็มันจะเป็นบางเหรียญบางรุ่นเท่านั้นที่พูดมาในคลิปนะครับ ถ้าไม่ได้พูดในคลิปว่าจะรับซื้อหรือรับจำหน่ายออกเนี่ยก็ไม่มีการรับซื้อหรือจำหน่ายออกนะครับ แต่ถ้าพูดในคลิปว่าเหรียญนี้รับซื้อก็จะรับซื้อจริงๆนะครับ รับซื้อจริงๆในราคาที่ตกลงกันได้นะครับ ส่วนเหรียญปีพศที่ในมือนี้ก็คือปีพศ 2547 นะครับ ปีพศ 2547 ก็ผลิตหลังปีพศ 2546 แล้วก็จำนวนการผลิตก็เยอะกว่าปีพศ 2546 นะครับ ซึ่งปีพศ 2546 เนี่ยนะครับ จะราคาสูงกว่านะครับ ต่างกันแค่ปีเดียวนะครับ ต่างแค่ปีเดียว 46 กับ 47 46 ผลิตไม่กี่หมื่นเหรียญนะครับ แต่ปี 47 2547 เนี่ยผลิตเป็นร้อยล้านเหรียญนะครับ เป็นร้อยล้านเหรียญสำหรับปี 2547 นะครับ บางท่านก็เจอเร็วเจอง่ายจังเลยนะครับ เอ๊ะจะไม่เจอแต่อย่างนี้นะครับ 43 47 48 อะไรเงี้ยจะเจอมากง่ายนะครับ 49 49 ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวจะดูให้ดูนะครับ 49 นะครับ สำหรับปีพศ 2547 นะครับ จำนวนผลิตเขาก็อยู่ที่ประมาณ 120 ล้านครับ 120,187,000 เหรียญนะครับ ผลิตเยอะนะครับ ผลิตเยอะนะครับ แต่ผลิตเยอะแต่มีราคา หน้าเหรียญราคาซื้อขายมันสูงกว่าเหรียญ ผลิตน้อยนิดนึงนะครับ สภาพเหรียญก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วขอบก็เป็นขอบฟันเฟืองนะครับ เป็นไส้2สีนะครับ ความหนาก็อยู่ประมาณ 24 มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ 24 มิลนะครับ แล้วก็ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 7.5 กรัมนะครับ เหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญพระเศียรเล็กก็อยู่ที่ประมาณ 7.5 กรัมนะครับ ถ้าเหรียญพระเศียรใหญ่ก็จะเบากว่านี้นะครับ แล้วก็จะบางกว่านี้นะครับ ปีพศ 2547 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็เขาเล่นหากันอยู่ที่ราคาตั้งต้นไว้ก็ประมาณ 70-80 บาท เป็นราคากลางๆนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็เหรียญผ่านการใช้งานจะเป็นอย่างเงี้ยครับผ่านการใช้งานก็ 15 ถึง 20 บาทอย่างที่เคยบอกนะครับ ราคาเหรียญผ่านการใช้งาน ปีพศอื่นที่ไม่ติด top 10 เนี่ยราคาจะต่ำกว่าปีที่ติด top 10 แล้ว ปีติด top 10 อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ย จะซื้อขายกันแล้ว ทั้งได้ทั้งเหรียญที่ผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานจะมีราคามากนะครับแต่เหรียญที่ไม่ติด top 10 เหรียญไม่ผ่านการใช้งานจะราคาจะต่ำมากต่ำมากนะครับต้องมีหลายๆเหรียญนะครับถึงจะขายได้แล้วได้กำไรนะครับแต่มี2เหรียญ3เหรียญอย่าไปขายนะครับเก็บไว้ให้ลูกหลานดูดีกว่านะครับ ปีพ.ศ. 2547 นะครับที่บอกไว้นะครับ120 ล้านนะครับ 187,000 เหรียญนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 7.5 กรัมนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ประมาณ 70-80 บาทเหรียญผ่านการใช้งานก็อยู่15 ถึง 20 บาทประมาณนั้นนะครับสำหรับเหรียญที่เขาจะรับซื้อแล้วนะครับรับซื้อรับขายแล้วนะครับสำหรับ จะให้มีราคามากหรือน้อยก็อยู่ที่สภาพหน้าเหรียญแล้วก็ความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับจะย้ำอย่างนี้แทบทุกคลิปนะครับว่าความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนั้นมันสำคัญที่สุดนะครับผู้ซื้อเสนอมาผู้ขายไม่โอเคก็ซื้อขายกันไม่ได้นะครับ ต้องตกลงกันที่ราคาซื้อขายความพึงพอใจนะครับแล้วก็สภาพหน้าเหรียญใหม่เก่ายังไงนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2547 นะครับไม่อยู่ในอันดับ top 10 นะครับไม่ติดอันดับ top 10 นะครับแต่ก็ยังมีราคาเล่นหากันยังมีนักสะสมตามหากันอยู่บ้างนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับมาติดตามรับชมคลิปทุกคลิปของเลี้ยงไม้ไว้กับเลี้ยงไม้ Channel นะครับโทษทีพอเปลี่ยนชื่อไปแล้ว ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็ขอให้กำลังใจกันไป ตลอดไปนะครับเรื่อยๆตลอดไปนะครับก็จะมีเหรียญอื่นๆมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งเหรียญสะสมเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึก นะครับแล้วก็ธนบัตรยังมีอยู่นะครับก็จะมาสะสมมาเรียนรู้กันด้วยกันนะครับว่าเหรียญเป็นยังไงธนบัตรเป็นยังไงอายุ เหรียญยังไงคุณภาพเหรียญความสึกกร่อนราคาแล้วก็จำนวนการผลิตนะครับฝากไว้นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2547 นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ